สวัสดีครับทุกท่นานราศีกันความรวยพุ่งเข้ามาสิ่งใดที่พลาดจะดีขึ้นใครก็ตามที่เกิดในลัคนาราศีกันเลื่อนมาเห็นคลิปนี้แสดงว่าตัวของพวกท่านนั้นโชคดีมีบุญญาธิการดวงชะตาชีวิตจะเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ใครก็ตามที่ได้มาเห็นแล้วให้ตัวของพวกท่านนั้น ตั้งจิตอธิษฐานให้แน่วแนะ่ในสิ่งที่ท่านอยากได้ในสิ่งที่ท่านต้องการไม่ว่าจะเป็นด้านการเงินการงานสุขภาพและความรักความร่ำรวยความโชคดีบารมีเงินแสนเงินล้านจะปรากฏขึ้นแก่ครอบครัวของพวกท่านไม่ว่าตัวของพวกท่านในอดีต จะพบเจออะไรก็ตามหรือผิดพลาดอะไรมาก็ตามแต่มาบัดนี้ชีวิตของพวกท่านนั้นจะดีขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นด้านการเงินการงานสุขภาพและความรักการทำธุรกิจค้าขายหรือการเจรจาพาธทีต่างๆตัวของพวกท่านนั้นก็จะประสบผลสำเร็จในชีวิต แต่ก่อนจะไปติดตามรับชมและรับฟังนั้นให้ตัวของพวกท่านกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อเป็นการเสริมสร้างบุญญาบารมี แก่ตัวของพวกท่านและครอบครัวของพวกท่านด้วยอย่างไรก็ตามการทำนายโศกสตาบารมีในครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอนแต่เป็นโชกสตาบารมีแต่เก่าก่อนบุญเก่ามาวาสนาได้ส่งผลถ้าตัวของพวกท่านอยากให้ดวงสตาชีวิตของพวกท่านนั้นเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ จงพิมพ์คำว่าสัพพะพุทธานุภาเวนะสัพพะธรรมานุภาเวนะสัพพะสังฆานุภาเวนะดวงสตาบารมีเปลี่ยนแปลงแล้วแล้วตัวของพวกท่านตั้งจิตอธิษฐานให้แน่วแน่ในสิ่งที่ท่านอยากได้ในสิ่งที่ท่านต้องการแล้วตัวของพวกท่านจะได้สมความมุ่งม,มา่นปรารถนาอย่างแน่นอนดวงสตาบารมี ไม่ได้เกิดขึ้นมาบ่อยๆใครก็ตามที่เลื่อนมาเห็นคลิปนี้ถือว่าเป็นคนที่มีบุญไม่ว่าตัวของท่านจะทำอะไรจะคิดอะไรก็ตามทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้เพราะเหตุและผลนี่คือการเปิดตำราโบราณโหราศาสตร์ซึ่งเป็นตำราเก่าแก่และมีความศักดิ์สิทธิ์ที่สุดเปิดการทํานายลายสำนักของอาจารย์ซื่อดัง ไม่ว่าจะเป็นมองปลายหมอสางหมอรักอาจารย์ภัยสารแสนไซและอาจารย์อื่นๆอีกมากมายได้ทำนายเป็นเสียงเดียวกันว่าใครก็ตามที่เกิดในลัคนาราศีนี้ดวงสตาบารมีโดดเด่นไม่ว่าตัวของท่านจะทำอะไรจะคิดอะไรก็ตามจะมีความมัง่งคั่งร่ำรวยความโชคดี บาระมีเงินแสนเงินล้านจะหลังไลเข้ามาทุกทิศท,ทุกทางด้านการงานนั้นตัวของพวกท่านถ้าทำอยู่ข้าราชการก็จะได้เหลือนยศทาบรรดาศากักตัวของพวกท่านจะมียศทาบรรดาศักสูงทรงแน่นอนถ้าตัวของพวกท่านทำอยู่เอกสนนั้น จะมีโครงการใหญ่น้อยหลังไหลเข้ามาทุกทิศทุกทางแบบไม่ขาดสายและไม่ขาดมือจนตัวของพวกท่านนั้นไม่อยากเชื่อเลยว่าตนเองจะโชคดีมีบารมีขนาดนี้แน่นอนเมื่อการงานมาบารมีได้เปิดแล้วการเงินก็จะหลังไหลเข้ามา จนตัวของพวกท่านนั้นไม่อยากเสื้อสายตาเลยทีเดียวฉะนั้นแล้วใครก็ตามที่เลื่อนมาเห็นคลิปนี้ตัวของพวกท่านในปี67นี้จะมีการงานที่มั่นคงการเงินที่มั่นคงฉะนั้นแล้วให้ตัวของพวกท่านตั้งสิทธิ์อธิษฐานเอาสิ่งที่ท่านอยากได้ไม่ว่าจะเป็นที่ดินบ้านรถ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านไฟฟันเอาไว้จะกลายเป็นจริงในปี67นี้ด้านสุขภาพร่างกายในปี67อาจจะมีการเจ็บไข้ได้ป่วยฉะนั้นแล้วให้ตัวของพวกท่านรักษาสุขภาพร่างกายให้ดีๆเพราะการงานดีการเงินดีแต่สุขภาพไม่ดีนั้นนั่นคือความจิบหายที่สุดในสีวิตฉะนั้นแล้วตัวของพวกท่าน มีการงานดีการเงินดีแล้วสุขภาพร่างกายก็ต้องดีด้วยให้ตัวของพวกท่านตั้งเวลาพักผ่อนให้เพียงพอแล้วตัวของพวกท่านนั้นจะมีแต่สิ่งดีๆหลังไลเข้ามาในชีวิตของพวกท่านด้านความรักคนที่เกิดในลัคนาราศีนี้ตัวของพวกท่านจะมีคนรักคนเมตตาคนอบอ้อมอารีช่วยเหลือ อุ้มสูตัวของพวกท่านอยู่ตลอดเวลาจนตัวของพวกท่านนั้นประสบผลสำเร็จในสีวเวฉะนั้นแล้วให้ตัวของพวกท่านรักษาคนพวกนั้นให้ดีๆไม่ว่าจะเป็นสามีภรรยาหรือคู่รักที่คบหาดูใจกันให้ตัวของพวกท่านนั้นให้เกียรดเสึ่งกันและก,กันแล้วตัวของพวกท่านจะพบแต่ความสุข ความเจริญอย่างแน่นอนด้านความมั่งคั่งล่ำรวยตัวของพวกท่านในปี67นี้จะมีโอกาสที่ล่ำรวยและมีความมั่งคั่งอย่างแน่นอนเพราะด้านการเงินการงานได้เดินแล้วสุขภาพร่างกายดีแล้วความรักดีแล้วความมั่งคั่งล่ำรวยก็จะลังไลเข้ามาเส้นเดียวกันไม่ว่าตัวของพวกท่านจะทำธุรกิจค้าขาย ผู้คนให้การสนับสนุนอย่างแน่นอนสน้นแล้วในปี6.7นี้ถือว่าเป็นปีแห่งความมั่งคั่งล่ำรวยแห่งความโชคดีที่สุดสน้นแล้วใครก็ตามที่เลื่อนมาเห็นคลิปนี้ตัวของพวกท่านมีบารมีเงินแสนเงินล้านให้ตัวของพวกท่านพิมพ์คำว่าข้าพเจ้าอยู่ในคลื่นแห่งบุญขอบุญญาบารมี ความโชคดีความมั่งขั่งร่ำรวยหลังไหลเข้ามาในชีวิตของข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้าแล้วตัวของพวกท่านนั้นจะได้สมใจวังอย่างแน่นอนไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกิจด้านการเงินการงานด้านสุขภาพและความรักขวามมั่งขั่งร่ำรวยความโชคดี ปาระมีเงินแสนเงินล้านบุญเก่ามาวาสนาได้ส่งผลให้ตัวของพวกท่านนั้นพบแต่ความโชคดีอย่างแน่นอนด้านการเสียงโชคเสียงสตาเสียงวาสนาเสียงบาระมนั้นท่าตัวของพวกท่านไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ หรือไปสถานที่ที่คนให้ความเคารพนับถือนั้นให้ตัวของพวกท่านหยิบจับอโรตเตอรี่สักสองใบาสามใบเพราะรางวัลใหญ่รางวันที่หนึ่งอานเป็นตัวของพวกท่านจะได้เป็นผู้ครอบครองบารมีโดดเด่นเงินแสนเงินล้านคอบงำตัวของพวกท่านอย่างแน่นอนฉะนนั้นแล้วให้ตัวของพวกท่าน ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีๆบาระมีได้บังเกิดแล้วไม่เสือ่อก็อย่าได้ลบลูเด็ดขาดเพราะนี่คือการเปิดตำราบโบราณโหราศาสตร์ซึ่งมีความเก่าแก่และมีความศักดิ์สิทธิ์ที่สุดหมอสร้างหมอรักอาจารย์ไพศาลแสนไซหมอปายและอาจารย์หลายๆสำนักได้ทักเป็นเสียงเดียวกันว่า ลาหูเปลี่ยนแปลงข้างยิ่งใหญ่โศกลาบารมีปีมังกรทองขวมมั่งข้างล่ำรวยนั้นจะลังไลเข้ามาจนตัวของพวกท่านที่มีความเสือ่อดานการทำนายโศกสตาบารมีไม่อยากเชื่อเลยว่าตนเองจะโซกดีมีบารมีขนาดนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้ เพราะบุญเก่ามาวัศาสนาได้ส่งผลในปี67นี้ใครที่ได้มาฟังคลิปนี้เป็นคนที่มีบุญหนึ่งเอร์เซ็นให้ตัวของพวกท่านกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปให้คนที่ท่านรักเพื่อเป็นการเสริมดวงเสริมสร้างบุญญาบารมีเสริมสร้างความโชคดีให้แก่ชีวิตของพวกท่านและคนที่ท่านรัก สนั้นแล้วให้ตัวของพวกท่านกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดการทำนายบารมีคววมโชคดีของสีวิตแบบนี้ต่อไปขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมและรับฟังการทำนายโชคชะตาบารมีจากซอง สิบสองราศีแล้วตัวของพวกท่านนั้นจะมีแต่ความโชคดีความมั่งคั่งร่ำรวยบารมีเงินแสนเงินล้านจะบังเกิดแก่ตัวของพวกท่านอย่างแน่นอนขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมและรับฟัง